หมดแล้วมั้ง
มันเป็นหัง
นำมา
ไปกินปลาย่างอุ่น
นะปานนั้นน่ะมีหมอก็มีเสียมเนี่ยเปิ้น
อืม
มีหมออะ
ดีกว่าถ้าบอกเครื่องผมจะทกอ่ะ
ตาเดี๋ยวหนังป้อง หนังป้องอ่าเอาอ่ะ
เอาอ้อนี่
ก็โหเหมือนลุงหลาน
เอาอ้อป้อนี่
จะได้กินข้าวซอยหมดๆก็มาล่างนาย
ล่างเนี่ยเด็ดไม่นะมันว่าทึดถัดทึดถัดเลยนะ
จะสั่งมา
จะสั่งทากแล้วนะต้องใจฮะต้องใจสั่งทากฮะอืม
บอยเอาอีกไหมเลี้ยงตีแบบยังแอดอ่อน
ก็อยู่บนยาผมจะปั่นว่าไม่ถูกอะฮะเปิ้นปั่นให้หน่อยว่า
ป้องปั่นเลยน้ำแล้วลูกพี่
กินได้ใช้แล้วใช้ปากแล้วอืมใช้กำเนี่ยปั่นมาที่นี่เลย
อืม
ไอ้ช่วงช่วงแงมนั่นแหละเรื่องแบบโลกก่อนเลยนะ
ทำใครเนี่ย
เออ
โอ้หันเบิ้งยิบถูก็มันก็เลยถู
อ๋อ
เป็นมิวมันล้วนมันเป็นมิวอะนะเนาะอืมเป็นมิวมาค่ะพี่น้องใต้หน่อยได้
เสียง
อาจารย์
กันโล
มาค่ะพี่น้องใต้เนี่ย
ใคร เอาถุงอ่ะยับไข่ออกมาไข่จ้องอยู่จ้องอยู่กบเป็นหลักรองเท้าใหม่เลยอันนี้อันนี้กิ่งเลยอันนี้กิ่งหรือโค้น่ะ
กินได้ลูกกินได้กิน
จำโตไหมเหรอ
เออ เจ้าถุงยิ้มอย่างนี้แบบเนาะหลักรองเท้าหายเลย
ถ้าเหมือนกินปลาโต้มา
อ๋อนั่นแหละเอามันคือถังที่จับใจมันไกมันจับมันไกจับลง
มันก็นำอ่ะ
อืม
ยังเอง
อ่ะอะไรกินเตเฮ
มาเลยกินปลานะ
ไม่ต้องตัดนะ
อืม
อืมตาดอกดีหูเดาหูเดานั่นนั่นบ่ได้ใส่แถวน่ะ
ไม่ต้องตัดนะ ดูดเลยดูดเลย
อืมบ่ได้ใส่แถวน่ะเอาละเอาละหูเดาลูกกาได้.
อ๋อ